Mommy.
เบิ้ง ป๊าดพี่น้องจ๋าแห้งเปิดแห้งหลายค่ะพี่น้องเบิ้งแน่ ว้า ป๊าดป้าป้าเช้า ป้า เช้า
Big one.
มันนี่ อืม อืม
อืม
ฉ่ำมากพี่น้องอืม อืม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาเก็บอ่าสตรอเบอรี่กันนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้เป็นอ่าสวนสตรอเบอรี่นะคะ สวนใหญ่มากๆเลยค่ะ พี่น้องจ๋าแต่ว่ากะ รู้สึกว่าเขาจะเปิดสวนมาสักพักแล้วนะคะมื้อนี้เป็นวันหยุดแต่ว่าคนมาเก็บก็หลายอยู่นะคะ จะมีทั้งสวนที่เป็นอ่าโรงเรือนนะคะ แล้วก็มีเป็นอ่าทางนอกค่ะพี่น้องจ๋าสวนนี้ก็ข้างๆกันเห็นเขาปลูกสลัดปลูกหยังเต็มอยู่ค่ะพี่น้อง อาจะให้เบิ่งฝั่งนี้นะคะ พี่น้องจ๋า ฝั่งนี้ตรงนั้นก็คือเป็นสวนสตรอเบอรี่คือกันนะคะ พี่น้องเรากะเนี่ยแถวนี้คือเป็นผักสลัดนะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวจะพาเบิ่งไกลๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นปลาสลัดนะคะ พี่น้องจ๋าผักสลัดนะคะ งามงามค่ะพี่น้องจ๋า ผักเต็มเลยค่ะ พี่น้อง อยู่ท้ายสวนตรงนี้ก็เป็นผักสลัดนะคะ แต่ว่าทางนี้เห็นห้อยเขาเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เบิ่งท้องฟ้างามค่ะค่ะพี่น้องจ๋า นี่ นี่นะคะ กะลูกใหญ่อยู่ค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่ากะ นี่ อืม เอา เน่า เน่าค่ะพี่น้องจ๋า
นี่อันนี้
หืม
เดี๋ยว
อันนี้เน่ากินไม่ได้ นี่ ลูกขาวๆนี่ก็เต็มอยู่นะคะ เขาบ้านในซุกค่ะพี่น้องจ๋า อืม อืมลูกใหญ่จังเลย
What?
เฮีย
Uh-huh.
เฮียตรงนี้ตรงนี้อืม นี่ลูกใหญ่มากๆดูหมามีได้ลูกใหญ่
อันนี้อันนี้ชม
ฮะ
อันนี้ชม
อันนั้นมันยังไม่สุกลูก
อันนี้ อันนี้
นี่นะคะเราต้องค่อยๆเก็บค่ะพี่น้องจ๋า
อันนี้อันชุบอันนี้ชม
เลยต้นอันที่เขาพันในสุกนะคะ ป้าป้าไปสวนพุ่นแล้วค่ะพี่น้องจ๋า นี่มันเยอะแยะเลยนี่ แต่ว่าเหมือนเขาโดนฝนหรือบางเทื่อกับแบบว่า
โตปู
คนเก็บเขามาเก็บแบบบรมัดระวังเนาะค่ะพี่น้องจ๋าตาลิตนแท่นี้
ว่าไปไป
กะหลายอยู่นะคะ พี่น้องจ๋าปลานี่นะคะนี่ มีแต่ลูกใหญ่ๆค่ะพี่น้องจ๋า
เจ้าป๊าป๊า
Nicht die weiß.
บรรยากาศมื้อนี้ก็มีฝนรินฝนตกแน่ค่ะพี่น้อง นี่ เก็บมาได้สองหน่วยซิมมึงแล้วค่ะพี่น้องหวานหวาน ผักข้าวเจ้างามงามค่ะพี่น้องจ๋า ปลาสลัดนะคะผักสลัดต่างๆนะคะ
Yeah.
ไหน
Yeah.
What you must
Strawberry. Strawberry. Strawberry.
เดี๋ยวซิมมึงค่ะพี่น้องจ๋า
Strawberry.
อืม
Strawberry! Schau, Papa, Strawberry!
อืม
Strawberry!
อืม หวานหวาน นี่ค่ะพี่น้องจ๋ามีแต่ลูกใหญ่ๆเลยนี่ นี่ ลูกใหญ่มากๆค่ะพี่น้อง แถวนี้ยังบ่ได้มีคนมาถึงนะคะพี่น้องจ๋ากะห้อยเก็บห่างๆอยู่นะคะนี่ นี่ มีลูกยังไงเลยค่ะพี่น้อง
Mommy.
เยอะมากๆค่ะพี่น้องจ๋าแถวนี้ โอ้เต็มเลย
Mommy.
ครับ
อะไรเอาป้าป้า ป้า ป้า ป้าป้า
มีแต่สตรอเบอรี่เลยค่ะพี่น้องจ๋าตรงนี้ เต็มอยู่ว้าว
Strawberry.
นี่ มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยเห็นไหมนี่
Look, Mommy.
โอ้
Schau nur die schönen roten.
นี่ เดี๋ยวจะให้ดู เบิ้งค่ะพี่น้องจ้าดกมากๆนะคะเบิ้งนะ นี่ เห็นปะ อ้า ลูกนี้ใหญ่มากๆค่ะพี่น้อง หลายค่ะค่ะพี่น้องเขาอยู่ใต้ใบแบบนี้นะคะนี่ อืม
Oh, schau mal. Da sind ein paar schöne rote. Da, schau. Boah. Ganz viele, ganz reif.
โอ้โห
พี่น้องจ๋า
Schau, geh mal. Du, du, schau, Baba.
เยอะมากๆค่ะพี่น้องเช้า
Nicht so, nicht so.
เอาไปใส่ตะกร้าให้ป๊าป๊าโอเค
Baba. Baba, nicht so.
Mm.
Nicht so.
พี่น้องมาเบิ่งตรงนี้เด้อค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งเนี่ยป๊าด
Nicht hauen.
Ma.
ป๊าดใช่ไหมนี่ เยอะมาก
Sorry, sorry.
หนูเก็บเป็นเปล่านะไม่จ๋าทำโกน
Papa,
หนูเก็บไม่เป็นนี่แต่ตรงนี้อ่ะเอาไปใส่ถุงให้ป๊าป๊าเอาไปใส่กล่องให้ป๊าป๊า
Papa. Papa, ciao. Ciao, Papa.
หลายมากๆค่ะพี่น้อง ทางนี้บ่ค่อยมีคนมาเก็บนะคะ
Ciao, Papa.
Boah, schau mal, was er für eine gefunden hat, der Kleine.
วู้
Schau mal, Mama.
ฮะว้าว เยอะมากๆสาว
Oh, sorry, sorry.
หนูก็มามามาลูกมามามา
Mama,
อือหือ
oh, mama.
เดี๋ยวจะชิมให้เบิ่งค่ะพี่น้องจ๋าอ๋ออืม
Mm. Mm.
อืมหวานค่ะพี่น้อง อร่อยมาก
No. No.
เบิ่งค่ะพี่น้องจ๋าเต็มอยู่ค่ะ เขาอยู่ใต้ยังสิไหมอยู่ใต้ใบแบบนี้ไหมอืมสะอ่อนค่ะพี่น้องมึงนะหลายคักเด้อค่ะ อืมพี่น้องจ๋าเดี๋ยวสิพาเก็บนะคะเบิ่งนะพี่น้องเต็มอยู่ เต็มอยู่ค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งนะป๊าดดกค่ะค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งนะคุณนะเต็มอยู่
Many on this place.
ลุกอืม
Coba อืมอืมสตรอเบอรี่อืมสตรอเบอรี่爸爸อืม
Strawberry.
ไม่โอ้ย
Fein.
หมุนนี่
Oh, schau mal die oben, was der Papa gefunden hat. Wow. <laughs>
Wo? Wo ist denn großer?
พี่น้อง ชิมนะคะอืม ไอมากๆค่ะพี่น้องจ๋าอยู่ใต้ผ้าใบก็ฮ้อนนะคะพี่น้องตอนนี้นะคะ
Schau mal, Bing Bing, kost mal die. Das ist ganz gut. Nein, nicht weghauen. Kosten, Mama, ganz warm. Ganz warm, warm.
Mein Baby, kein Baby.
Aha.
ลูกใหญ่มากๆค่ะพี่น้องหวานๆเลยค่ะ เห็นปะคะพี่น้อง
Braucht man nicht.
เขาจะอยู่ใต้ใบแบบนี้ นะคะ
Schau, da ist noch gut zwischen.
เต็มเลย ค่ะ
Da, schau. Die kleinen, die kleinen.
นี่ค่ะพี่น้องจ๋าเขาจะอยู่ใต้ใบเต็ม อยู่ค่ะพี่น้อง
Ganz gut. Ganz gut. Kost mal.
Was ist mein Papa?
Ja.
Strawberry. Strawberry. Schau, schau mal, schau mal, schau mal. Ist so, ist so,
Mm.
ist so. Schau mal.
Maschine, ja, Strawberry. Ganz warm, warm. Hm?
Schau mal, ja, schau mal.
Wo denn? Wo ist auch noch einer?
เดี๋ยวจะพาเบิ่งไกลๆค่ะพี่น้อง
Suchen wir nur.
So. So.
เต็มอยู่ค่ะพี่น้องจ๋ามีแต่สตรอเบอรี่นะคะเบิ่งแน่
Oh, schau,
นี่อยู่ใต้ใบเขานะคะ เต็มเลย อ๋อมีแต่ลูกใหญ่ๆเห็นไหมนี่ มีแต่ลูกใหญ่ๆค่ะพี่น้องจ๋านี่
Ah, nicht
อืม
so, so, super.
อืม
Oh, du schau.
Oh, große schwer.
Du, ganz schön schwer.
Große schwer.
Ganz schön schwer, ja.
เบิ่งเลยค่ะพี่น้องจ๋า มีแต่สตรอเบอรี่ค่ะพี่น้องจ๋าเต็มอยู่ พวกเนี้ย
Ist Baby.
เต็มอยู่ค่ะเลือกเอานะคะพี่น้อง
Mm.
Mm.
อ้าว
Mm, gut.
เก็บ เก็บเลยกินค่ะพี่น้องจ๋า อืม เบิ่งค่ะพี่น้องจ๋า เต็มอยู่ มีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะพี่น้องโอ้ สะออนบ่ค่ะพี่น้องจ๋าป๊าดโถ คักคักคักแต่ว่าเวลาเราไปซื้อในซูเปอร์ก็บ่ค่อยหวานปานใดนะคะพี่น้องจ๋าแต่ว่าเราเก็บสดๆจากสวนจังซี่น่ะมากินเบิ่งหวานหวานค่ะพี่น้องจ๋า นี่นะคะ เบิ่ง ป่านี่หลายค่ะค่ะพี่น้องยังบ่ทันได้ค่อยมีคนมาเก็บปานใดนะคะพี่น้องจ๋า เบิ่งแนวป๊าด สะออนค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ยนะ ปีที่แล้วเขาบ่ได้เก็บสตรอเบอรี่เลยนะคะเพราะว่าไปป่าไหนเขาก็ไหว้หมดแล้ว ค่าแต่ล่อหน้าล่อหลังนะคะพี่น้องจ๋านี่ ปีนี้ก็รู้สึกว่าจะมาทันอยู่นะคะเพราะว่าเขาจ้องเลยนะคะพี่น้อง นี่ ลูกนี่ไหมคะพี่น้อง เบิ่งลูกนี่ค่ะพี่น้องจ๋า บ้า นี่ ชิมชิมชิมค่ะพี่น้อง ใหญ่มากๆค่ะพี่น้องจ๋า อืม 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 หวานค่ะพี่น้องหวานหวานหวาน
Look.
ป้า ป้าเก็บจะเต็มตะกร้าพี่น้อง หลายครับ อ๋อ เน้นไปมองไหนก็มีแต่ลูกใหญ่ๆค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งนะอืม อืม อืม อืมใหญ่ค่ะค่ะพี่น้องเบิ่งนะ เอาป้าป๋า
มาลูกสตรอเบอรี่
Yeah, Mommy, behind you many, many things.
Many everywhere ล่ะป้าป๋า
Not see.
ดีนะที่เขายางมาทางนี้นะคะพี่น้องจ๋าปลาปลาที่เขาลงที่แหลกบ่ค่อยมีนะคะ เจ้าของเพิ่นว่าหันให้มาทางอันท้ายสวนนะคะ ท้ายสวนจะหลายเพิ่นว่าเนาะก็เลยพากันมาทางท้ายสวน คนมาบ่ค่อยถึงค่ะพี่น้องปลาหลายค่ะ